อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม GT Gamer แล้ววันนี้ก็เราก็มีแขกรับเชิญครับ เอ่อกายเกียร์ Channel ครับ ขอเสียงหน่อย เห็นไหม เขาส่งเสียงมาแล้ว อืม ตอนนี้เรายังหากันไม่เจอนะครับ อืม
ไม่ตัดคลิปไปเลยอะค่ะจะจะเจอ
เดี๋ยวค่อยตัด
โอเค
ต้องเผชิญภัยอันตราย เอ้ย
แต่ channel น้องไม่มีคลิปโหลดนั้นนะไม่ได้นะไม่ได้
นั่นแหละดีแล้วน้อง
ใช่
อืม อืม โอเค ทุบหมดละอืม วิ่ง วิ่งดีเอ เอ วิ่ง อืม คราฟของลืมเลย ลืมไปเลยต้องเคยครับ อืม crafting อืม เอ้าทำไมกดของไม่ขึ้น บั๊กวะเนี่ย
บัตรแล้วพี่
เอ้าช่องของมันไม่ขึ้นนะน้อง
อ่ะ
อืม
ไม่ได้บัตรแล้วพี่มันมีข้างบนอ่ะพี่ก็เลื่อนดิ กดคลิกเอาอ่ะ
โอเค เจอละ อันนี้ครับได้ไหมเอ่ย
โอเคสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยวันนี้จะมาสอนเด็กการเกี่ยวกับคุณไม่เกม
stone กับ wood
วันนี้ก็จะมีคือจะขอ
อืม
พี่อยู่เนี่ยยังมีไฟบูปินนะให้
stone stone เอ้า stone ต้องการอีกห้า เรามีแค่สี่ให้ตายเถอะ โอเค เราจะไปหาน้องกายเกียร์ครับ เออเกมนี้วันนี้เราก็อยู่กับเกม Rust ใช่ Rust ป่ะน้อง ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอเค ตอนนี้เราก็เจอตึกแล้ว ขั้นแรกตัดไม้ทำลายป่า
อืม
ได้ไม้ไหมเนี่ย เออ ได้เว้ย
พี่อยู่แถวไหนอ่ะพี่อยู่กลางถนนมันพี่เราจะไปหา
คือ เอ่อ บอกตรงเลยเกมเนี้ย เจอคนอย่าทักทายครับ
อืม
บอกตรง
เขาบอกเถอะ
เป็น เป็นทุกครั้งเลยครับ ผมวิ่งไปเนี่ย แบบ เอ้ย ว่าไงเพื่อน โห ปืนนายเท่มากจะ
บอกเขาแจกมันจะกลัว
กะ กะจะพูดอย่างนั้น
พี่พี่ไม่
แต่เขาทักทายด้วยอะไรรู้ไหม
แจกที่จะกลัว
ลูกตะกั่วครับเขาทักทายกันอะ
พี่ขาขาด
อ้าว น้องโดนฆ่าครับ งานเข้าแล้ว อืม แต่เราก็ช่วยน้องอะไรไม่ได้ครับ ไม่มีอาวุธครับ
พี่ไปขาขาดเลยรถแจกที่จะกลัว
เฮ้ย คุณเฮ้ย เฮ้ย คุณมีปืน ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้โห เดี๋ยวผมซูมให้ โอ้โห ชัดเลย
โอ้มันก็คือพี่
คนมีปืน
ถ้ามันดูถ้ามันดูคิดมันดูคิดร้อนอยู่นะ
คนมีปืน วิ่งแล้ว
แล้วมีปืนอ่ะให้ปืนเปล่า
วิ่งแล้ว เกมนี้คือเกมนี้บอกตรงไว้ใจใครไม่ได้ครับ คุณห้ามไว้ใจใครทั้งนั้น แม้แต่กายเกม
อืม
Channel ผมก็ไม่ไว้ใจ
อืม โอเคนะพี่ถ้าเจอน้องฆ่านะ
เดี๋ยว พี่พูดเล่นโอ้โห หมาป่ามึงมาสุ่มอะไรกันตรงนี้ แล้วถ้าถ้าวิ่งไปทางนู้นก็เจอคนอีกโอ้ให้ตายเถอะ โอ้โห
พี่ ที่มันไม้อ่ะคือที่มันเป็นพื้นไม้อ่ะ
เดี๋ยวค่อยๆเดินตอนนี้เราเจอหมาป่านะครับ
พี่ดู ใช่หรอ
แล้วคนแม่ง
อืม
กำลังฆ่าสัตว์เอ้ยเจอหินเจอหินเอาก่อน น้องเสียงครืกนี่คืออะไรอ่ะพี่ไม่เข้าใจ
น้องเอาหนูเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้ เดี๋ยว หาที่กบดานกัน เอาหิน
ถ้าเป็นท่านถ้าพี่ดูคินนอนอยู่นะน้อง
โชว์หญิง หญิงมองอยู่
จะให้นอนมีปืน น้องมีปืน
เออ โอ้ได้สโตน ค่อยดีหน่อย
มีอยู่ห้านัดแต่
หืมพี่พี่เซิร์ฟหกอ่ะมี มีอยู่เอ่อยี่สิบนัดอะแต่ไม่มีปืน
อ่า
สุดยอดไหมน้องอืม
ท่านเนาะพี่มีของ
โอ๊ยโอ๊ยติดเชื้อติดเชื้อ
ค่ะ
ตรงนี้เชื้อแรงมาก
พี่
รีบวิ่งเลยเอเอวิ่งดิ
พี่ถ้าเจอถ้าเจอเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปืนเดี๋ยวครับปืนให้
ครับไงน้องพี่ไม่เข้าใจ
เอาอย่างนี้พี่ดูคิดนอนนะ เนาะคิดสอนได้เลย
โอ้ยตอนนี้ติดเชื้อครับคุณดูตรงหลอดเลือดครับอื้อหือ ต้อง คุณต้องหาที่วิ่งสุดชีวิตเลยนะครับ
เสื้อเราน้องมีเอฟเฟกต์อยู่นะแต่ตอนนี้ไม่มีอ่ะ
อยู่ต่อไปคุณตายแน่นอนครับอ้าวกลับมาที่เดิมอีกกูเซ็งเลยเนี่ย
แค่นี้คือไม่นายกะคือก็คือก็ต้องถามทีนึง
อืม อุ้ยอุ้ยมีคนยิงให้ตาย ให้ตายเถอะซาร่าตอนนี้เชื้อยังไม่หาย อืม ตอนนี้เราก็ติดตามชีวิต
พี่ถ้าเจอคนแบบแบบยืนในเพื่อน
หุยหุยหุยคนยิงหมีคนยิงหมีคนยิงหมีแอบก่อนโอ้โหโอ้โหอย่ายิง
เอาไปยิงหมา หนี
อย่ายิงอย่ายิง
อย่าผวนนะ
อย่ายิงแถวไหนมีปืนบ้างเนี่ย
หนีหัวไว้
โอ้โหแล้ว
โอ้เห็นหนี
ต้องรอของ drop อีกงานเข้าละ โหหมีหมีผู้น่าสงสาร น่าสงสารทำไม
พี่ถ้าเจอมาเจอ
อย่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงตู้อย่ายิงตู้
ในนะ พี่
เข้าใจไหม โอ้ติดเชื้อ
ถ้าน้องเจอพี่ไปไหน
เฮ้ยจะตายแล้ว จะตายแล้วจะตายแล้ว ตายแล้วจะตายแล้ว ตายแล้ว เอือเป็นลมแดด ไม่
ไปเจอคน
น้องเวลาตายน้องกดที่ไหนอะ แอดอาแคมหรืออะไรอะ งั้นพี่แอดแคมป์แล้วกัน
อืมเสียพอดีตกพอดี
หัวแตก เอ็ม สี่ หัวแตก
จะลงมาฝากเขาก็เห็น
โอ้โหทำไมเกมนี้มันช่างกว้างกว้างขวาง เราจะหากันเจอไหมเนี่ย คือตอนนี้ถ้าพี่ได้ปืนนี่พี่แบบจะเอาไปแชร์เพื่อนดูเลยเนี่ย
แต่ทำไมอ่ะน้องมีปืน
พี่ยังไม่ได้เลยเนี่ย อ้าวน้องไปฆ่าใครอ่ะ
พี่อยู่ไหน ตาวัวคานเอา
เฮ้ยบักบักโอ้โหโหบักโอ้โห บัก โหไม่ได้บักหรอกแค่มองทะลุ
พี่มันเอาฟ้าหรือพี่พี่ตัวตัว
น้องอยู่ไหนอ่ะ
พี่ตัว
ทำไมมันไม่เขียนแมปให้เราวะ
ไม่รู้แต่รูปปืนที่น้องหมดแล้วพี่จะกลัวมันจ้ะ
น้อง
แต่ที่จะกลัวมันแล้ว
คนไทยอ่ะเวลาทักทายกันทักทายกันด้วยหมัดน้อง
แต่น้องตอนนี้ลูกจะกลัวไม่มีอะถ้าพี่เจอลูกจะกลัวขอเลย
อืม พี่กำลังตามล่าเออน้องแล้วเวลาติดเชื้อต้องทำไงพี่ก็ตายทุกรอบเลยเนี่ย
อ๋อเข้าใจแล้ว พี่ พี่นี่ออกมาแล้วพี่ตับตายแล้วพี่ก็คว้าน่ะหาเตาผิงน่ะ ที่มันเป็นไฟไฟอ่ะแล้วพี่ก็เผาอ่ะ ไปดูอาการได้ พี่กดตัวบี
วิ่งอยู่ดีๆติดเชื้องงเลย
ได้ ไม่ต้องดูดอกตัวแต่ไม่กดตัวบีมาพูดไป
เออ เอ้ามีคนฆ่า ไม่อีกแล้ว โอ้ โดนฆ่าทั้งวันอย่านะอย่าให้ใช้โปรนะ รู้เรื่องเลยอ่ะ
ดูใจด้วยได้ใส่ใจด้วยนะ
อย่าให้ใช้โปรนะรู้เรื่องเลย หมูวิ่ง
พี่ใช่นี้เขาไม่ให้ใช้โปร
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วอย่ายิง อย่ายิงกูนะ โอเคเรามาทุบหินต่อ
โอเคมันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเธอมันจะจังนะ
อืม
พี่ตักที่เถอะเดี๋ยวมันจะลาว
ทุบดิ
พี่ พี่อาไม่ตามถนนมาเลยไม่ต้องสนใจใคร
อยู่ไหนอะวิ่งตามถนน
ไม่ตามถนนมา
โหโดนยิงกลางตายดิ ทางไหนดีวะ ทางมีภูเขาน้องเคยเห็นภูเขาสูงๆป่ะ
เคยดิพี่บิดตรงมา
ตรงมาตรงภูเขาอะนะ
ไม่ใช่ไม่คือเบตัวถนนวิ่งมาเรื่อยๆอ่ะ
โอเค วิ่งละ วิ่งละ ไปละอืม เสียวคนอยู่ดีตุ้งตายหา
น้องพี่
วิ่งแล้ววิ่งแล้วอยู่ทำไม อืมใช่ขอคาบไม้ก่อน จะมาฟันคนอื่นเล่น อือ กระตุกกระตุกอ่าหายกระตุกแล้ว ใครแม่งช่างทำบ้านอย่างนั้นน่ะ ท่านผู้ชมดูอ่ะ
อืมขนาดกระดังกันเกิน
พอยังไง น้อง เดินตามพระอาทิตย์ได้ปะไปไปหาตรงพระอาทิตย์อ่ะ
ตอนนี้ฝนที่พี่อยู่มีทาทิตไหม
มีเนี่ยอยู่ใกล้ๆอ้าวงานเข้าแล้วแปลว่าอยู่ทางนู้นพี่กำลังวิ่งไป
ฝนน้องไม่มี
แต่พี่เสียวดิ แต่ปืนมันจะหาได้จากไหน
อันนี้ไม่สิน้องไม่สิพี่น้องก็มีอยู่ฝั่งขวามือ พี่อยู่ที่ตะบันตกหรือว่าที่ตะวันอ่อน
ไม่รู้ดิพี่พี่งง พี่จำเรื่องทิศไม่ได้ละ ไปละ
อืม
อืมใช่ครับของลืมไปเลย ว่าเคยจะครับ โอเคครับครับ เร็วสิเว้ยเร็วเร็ว เร็ว ไอ้เร็วเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ โอเคเอาไปฟันคนเล่นเลยทีนี้ โอเคไป ลุย มาดิ ฟันด้วยฟันด้วยมาดิใครอ่ะใครซ่า เจอต้านี่ใครซ่ามาเจอต้านี่มาฟันให้ร่วงเลย ตอนนี้เรากำลังวิ่งของน้องอยู่ทางขวาใช่ไหมพระอาทิตย์อ่ะ
ใน
อุ้ย
อยู่ตรงภูเขาอ่ะ
โอ้เข้มเครียด
ไม่
เข้มเครียดเหลือเกิน
ไม่ได้เครียดครับแคสเกมอยู่ครับ
โอ้โหเดือด
ชนะหรือแพ้ครับ
เหมอ
เหมอ
เออ
ศูนย์ศูนย์
สองสอง
เอา
เซ็งเป็ดเลย
นั่นเพื่อนพี่เหรอ
ลงที่หลัง
เปล่าพ่อพ่อพี่
แล้วพี่อยู่แถวไหนเนี่ยบอกเลย
อยู่แถวดุสิต
อะไรนะ
รุ่นน้อง
เดี๋ยวจะไปหา
โอ้ไม่ต้องมาหาหรอกน้อง วิ่งแล้ว ลุงจิตมา อ่าตอนนี้ เอ่อพ่อเพิ่งผมพ่อของผมไปแข่งบอลมาแล้วอืมเสมออะ มีใครตายแถวนี้มั้งเนี่ยจะเอาปืน น้องอยู่ไหนเนี่ยวิ่งตามถนนอยู่หรือเปล่า
จ้า ป้าว่าจะขโมยจะขโมยบ้านคนอื่นขโมยบ้านคนอื่นพี่
ขโมยยังไงพี่ไม่เห็นขโมยได้
ก็ เอามา เอาหินนะเข้าไปขุด ขโมยบ้าน
ชั่ว
ขโมยบ้านเขา
โห
นี่คือการที่ใส่การคือ
น้องรู้ไหมวิธีหาปืนหาจากไหนวะ
โอ้โหนี่น่ายไปเปิดดูดิใน YouTube มีวิธีหาปืน
อืมบ้านบ้านเยอะแยะ มาดิใครซ่าเจอต้านี่ ฟันให้ล่วงเลย หยอ มันเกี่ยวไหมเนี่ย
พี่ชายอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่ โอเคเดี๋ยวตัด
นั่นนั่นพี่จะปืนจริงบ้างนะที่เอารถเฟสนะ
พี่ยังไม่ได้ปืนเลยนะ
ไม่คืนเนื้อจริงนะที่พี่เอารถเฟสนะปืนที่พี่ถืออะ
เนี่ยแต่กด เอฟ หนึ่ง มันมีอะไรให้ใส่ไม่รู้เนี่ย ลองดู
พี่อย่าไปสนใจ
มันมันใส่ได้แล้วของมันก็จะมา
ไม่ใช่นะมันแอดมินเราไม่ใช่แอดมิน
ไปตอนนี้เราก็เอวิ่งแล้วครับ โอเคเดี๋ยว stop คลิปก่อน เดี๋ยวเราจะพาไปเจอน้องเลยครับ อืม กดอะไรวะ
เดี๋ยวมันนาน มันจะเจอกับไม่ใช่นะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ